ทีเดียวเอ้ยมันกระโดดออกได้ไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยโดดโคตรสูง เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมมีมาร์ทอีกเช่นเคยนะครับกับสวนสัตว์ของเรานั่นเองนะครับทุกคนโอ้โหผมขอปรับไปกลางวันแป๊บนึงมืดจัด ก็กลับมาอีกแล้วเนาะกับผมมีมาร์ทนะครับวันนี้นะครับเราจะมาสร้างเล้ากบหรือว่ากรงกบนั่นเองนะครับทุกคนรอบที่แล้วเนี่ยเราสร้างทะเลทรายไปเนาะอูฐตรงนั้นนะ <laughs> คือตอนแรกอะผมสร้างแบบกระบองเพชรเต็มเลยทุกคนน่าจะเห็นนะครับแต่ว่าไอ้อูฐพวกเนี้ยมันกินกระบองอุ๊ยมันกระโดดออกมาได้ด้วยเฮ้ยอูฐกระโดด กูถามจริง โดดออกมาได้ไงวะนะ คืออูฐอะมันเดินชนกระบองเพชรบ่อยมากผมก็เลยแบบ ทุบกระบองเพชรทิ้งไปนะฮะหลายต้นเลยเอาเป็นว่าอูฐเราก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาทำการ สร้างกบนะครับซึ่งกบเนี่ยมันก็เป็นแบบครึ่งบกครึ่งน้ำเหมือนเต่าใช่ไหมล่ะแต่มันจะอยู่ในน้ำซะมากกว่านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสร้างกรงแบบเต่าเลยแต่จะทำให้มันเขาเรียกว่าไง มีน้ำเยอะกว่านั่นเองนะทุกคนนะ คือกบมันน่าจะกระโดดได้ใช่ไหม อาจจะต้องทำหลังคาป่ะ เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนนะครับว่าถ้าไม่ทำหลังคาเนี่ยกบมันจะกระโดดสูงแค่ไหนเนาะ เดี๋ยวเอาอยู่ข้างๆเต่าเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นสัตว์ชนิดเดียวกันนะ เราได้กรงมาแล้วนะครับนี่กรงประมาณนี้เดี๋ยวผมทำการพรวนดินตรงนี้ก่อนนะครับเราต้องโลเพนิดนึงนะครับหาพวกก่อนผมขอขุดดินก่อนแล้วกันนะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการทำรั้วทำพื้นทำทุกอย่างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะเหยียดเค ข้างล่างโคตรตึงโคตรเอาดูดิแบบอยู่คู่กรงเต่าแล้วก็แบบสวยขึ้นเยอะครับมาเดี๋ยวผมล้อมรั้วข้างบนก่อนล้อมรั้วข้างบนเหมือนอันนั้นอะ คือผมไม่รู้ว่ากบเนี่ยมันกระโดดได้สูงแค่ไหนนะทุกคนใช่ไหมชีวิตจริงกบมันก็ต้องกระโดดอยู่แล้วอะ ซึ่งมันจะสูงขนาดไหนเชียวเราอยากรู้มากนะฮะตอนนี้ก็ถ้าเกิดนะครับไอ้รั้วเนี่ยมันเอาไม่อยู่นะครับเราคงต้องสร้างกระจกนะครับให้เป็นกระจกปิดข้างบน ผมอยากรู้ว่ากบของเราเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบ5สีหรือเปล่าแบบเคโรโลเลยอะไรประมาณเนี้ย <laughs> คือผมยังไม่เคยสปาวหรือว่าแบบชุบชีวิตหรือว่าเรียกกบขึ้นมาเลยนะทุกคนก็เลยไม่รู้ว่ากบเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงนะแล้วก็สีแบบไหนเนาะทุกคนเคยเห็นเคโรโลไหมที่มันมีแบบสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินอะไรอย่างนั้นน่ะอยากให้ได้แบบนั้นน่ะน่าจะเท่น่าดูผมขออนุญาตทำบ่อน้ำก่อนละกันนะครับบ่อน้ำสำหรับ เลี้ยงกบของเรานั่นเองนะทุกคน นี่บ่อน้ำต้องเป็นหินนี้ด้วยนะครับนี่ หินเขาเรียกว่าไงหินที่มีขี้ตะไคร่อ่ะ เพิ่มความธรรมชาติเข้าไปนะทุกคน แล้วเราก็ทำการใส่น้ำลงไปเลยนะครับ นี่ บ่อไม่ต้องลึกมากนะครับ ไม่งั้นแบบ กบตาย เอ้า เดี๋ยวนะ แหว่ง แหว่งป่ะ อ๋อ เดี๋ยวตรงนี้เราจะว่างเป็น <laughs> ว่าง เราจะว่างเฉย เราจะวางเป็นอันนี้นะครับ นี่ มอส นี่ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เท่ระเบิด ระเบิดระเบ้อ ผมจะวางต้นไม้ไว้ด้วย นี่ ต้นไม้ไว้บนมอส สวยไหม เฮ้ย ตึงจัด ตึงเอาเรื่อง แล้วก็ไว้ตรงกลางด้วยนะฮะ นี่มันต้องมีเกาะกลางน้ำใช่ไหมล่ะ แล้วก็ต้นนี้วางไว้ต้นหนึ่ง แบบนี้เลยครับ โคตรสวย เฮ้ย หรือว่า ผมคิดไอเดียออกทุกคน ผมจะเอาต้นไม้ไว้ตรงกลางนี่แหละ นี่ซากุระขึ้น เย็ดเค ซากุระอยู่กลางน้ำ อย่างนี้ค่อยสวยหน่อยนะฮะ แล้วเราก็วาง ดอกไม้เลยนี่ นี่ไง ซากุระเราเป็นต้นและ เย็ดเค โคตรตึงโคตรอันตราย เนี่ย สวยจะตาย <laughs> เอาเรื่องผมขอใส่น้ำก่อนนะครับ เอ้ย ใส่น้ำเฉยเลย ใส่ไฟในน้ำ มันมืด มันมืด ไม่งั้นแบบผียังจะออกมาจากซากุระเราหรือเปล่า เนี่ย เนี่ย โคตรงามเลยจังหวะนี้ ผมใส่ไฟไว้ตรงนี้อีกหนึ่งอัน เป็นไง โอ้โห อันนี้คือสวยมากทุกคนดูดิ โอเค รู้สึกว่าผมจะมาถูกทางแบบทำพวกสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วมันดูดีมากเลยอะ ชมตัวเองเฉย เดี๋ยววางหญ้าไว้ตรงนี้หน่อย ให้มันเขียวหน่อย มันไม่ค่อยเขียวเลย นี่เอาเป็นมอสเลย ได้ไหม ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค เสร็จแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ กรงกบของเรานะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการวางกบลงไปนะครับ แต่ก่อนอื่นขอใส่ไฟตรงนี้ก่อน มืดจัด มืดตึบ ประมาณนี้ ประมาณนี้ วางกบเลยนี่ครับ ไข่กบมาลุ้นกันว่ากบของผมจะเป็นสีอะไรนะฮะ ตึ๊บ เฮ้ย กบเหลือง กบส้ม เอ้า กบมันสีเดียวกันหมดเลยเหรอ ไม่มีกบเขียวเหรอ เฮ้ย โอ้ กบมีสีเดียวกันน่ะ <laughs> ช็อกเลย โอ้ คิดว่าจะมีหลายสีนะครับ ดูดิ ได้น้องสีเดียว เอ้ย มันกระโดดออกได้ ไอ้เหี้ย <laughs> มันกระโดดออกได้จริงๆทุกคนไปนู่นแล้ว โอ้ my god ผมต้องรีบทำรั้วแล้ว ผมต้องทำเป็นอะไรอ่ะ กรงกบอ๋อเป็นกระจกเหมือนเดิมใช่ไหมโหเนี่ยน้องเตือนผมแล้วนะครับผมไม่ฟังไงเอาหลังคาก่อน กบโดด โอ้ยโอ้ยโดดโคตรสูง <laughs> เฮ้ยมันโดดขึ้นยอดไม้เลยอ่ะ เนี่ยเราจะเอากระจกคลุมไอ้พวกไฟนี่ขึ้นไปเลยนะครับนี่จะได้แบบ เขาเรียกไงไม่ทับโครงสร้างเดิมนะครับโครงสร้างเดิมมันจะยังสวยอยู่เหมือนเดิมเนาะ เอ้ยกลับเข้าไป กลับเข้าไปได้ไหมไม่เข้าไปกูฆ่านะ เฮ้ยยังเหลืออีกรูนึง เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ทำการใส่รั้วใส่หลังคาทุกอย่างนะครับให้กรงกบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน กบตอนแรกเสกมาเยอะมากเลยอยู่3ตัวเนี่ย มันกระโดดออกไปหมดเลย ยังดีที่เราทำกรงทันนะครับนี่กรงมันจะแบบไม่สูงมากนะครับเพราะมันเป็นกบไง ก็เลยแบบทำเตี้ยๆไว้นะทุกคน ก็เดี๋ยวจะเสกเพิ่มมาสัก2ตัวนะครับนะ ประมาณนี้ประมาณนี้เอา3ตัวแล้วกัน3ตัว เฮ้ยมันก็น่ารักนะทำเป็นเล่นไป <laughs> เนี่ยออกไปไม่ได้แล้วทีเนี้ย แล้วเราก็ออกไม่ได้ด้วย นี่นะครับกรงกบของเราอย่างงามแล้วก็มีต้นไม้ทะลุขึ้นมาแบบนี้เนาะ ถือว่าสวยงามใช้ได้นะครับเย่ฝนตกด้วย ยามเข้าเดือน6 ฝนก็ตก เย็ดเคฝนตกพร้อมกับกบที่กระโดดอยู่ข้างในแม่งบรรยากาศโคตรดีจังหวะโคตรได้เลยทุกคนดูดิ แม่งโคตรสวยเลยอ่ะเอ้ยอันนี้คือเดียบ โอ้โหฟ้าผ่าด้วย บรรยากาศโคตรเข้าจัดอ่ะน้องๆดูดิ ขอเปิดเข้าไปดูหน่อย อบอบ อบอบนี่ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับคุณกบ ไว้ทำรูปปก <laughs> นี่น้องกบของเรา ทุกคนครับตอนนี้นะครับผมปรับให้มันเป็นกลางวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า ฝนมันตกหนักมากพายุมันเข้านะครับมันก็เลยสว่างได้แค่นี้นะทุกคนโอ้โหแต่ก็เข้ากับบรรยากาศของกรงแล้วเนาะของกบอ่ะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้ฝนตกนะฮะ แล้วเดือน6พอดีด้วยโอ้โห นี่มันเดือน7แล้วนี่หว่าช่างมันเถอะ <laughs> เอาเป็นว่าสวยครับภูมิใจกรงนี้คือเป็นอีกกรงหนึ่งที่ผมภูมิใจนะฮะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบ นำเสนอมานะครับว่าสร้างกรงกบก็เลยแบบผมคิดว่าจะสวยขนาดนี้ไม่คิดว่าจะออกมาเป็นแบบนี้ด้วยนะทุกคนโคตรอวยตัวเอง <laughs> เอาเป็นว่าฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะทุกคนอยากให้ผมสร้างสัตว์แบบไหนในสวนสัตว์ของเรานะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคนเพราะว่าสวนสัตว์นี้นะครับเป็นสวนสัตว์ของพวกเราทุกคนนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย see you again ลาก่อนแล้วเจอกันใหม่อุ้ยฟ้าผ่า บ๊ายบายบ๊ายบาย